มาจะกล่าวเป็นบทไปถึงสีไก่ในตำราไทยทั่วทั้งผองไก่สีเหลืองหางขาวไม่เป็นรองใครได้ครองเลี้ยงเอาไว้เป็นมงคลยิ่งเป็นเหลืองหางขาวเจ้าห้าพระองค์อย่าได้หลงตีด้วยจะเสียหายเหลืองลวกเราเหลืองสโหนอันตรายตระกูลไก่เหลืองทั้งหลายโบราณกลัวไก่ประดูหางดำเดือยดำด้วยเป็นไก่คนร่ำรวยยิ่งจะสัวใครมีตีกับมันแพ้ทุกตัวไม่ต้องกลัวชนะได้ไก่ทุกเพลง
ประดู่หางดำนะครับ ไก่ทรงสวยมาก ดูไก่เหลืองหางขาว ปากท่านขาวปากเหลืองอยู่ ลูกมัน ตัวนี้กับเหลืองหางขาวเพื่อน ตัวนี้เป็นลูกไก่หางขาวนะครับ เหลืองหางขาว